สวัสดีครับพี่น้องครับ FC ทุกท่านนะครับผมด้วยคนใหม่คนเก่านะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์น้อยออนทัวร์ OFFlClAL นะครับพี่น้อง ท่านหลังผมนี่ของว่าของเสี่ยจ่อยนะครับ เสี่ยรถดำนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับทางในมีจักตัวเนี่ยพันหยังพันหยังนะครับ ท่านไผอยากซื้อก็สนใจได้นะครับ ผมติดต่อได้นะครับ ผมที่ผมหรือว่า Facebook ประสิทธิ์จันทร์คูเมืองนะครับ ผมภาษาอังกฤษได้ขึ้นให้ข้างบนนะครับ นี่เราจะมาเบิ่งข้างในครับงัวครับงัวพันธุ์งามนะครับ ไปชมกันเลยครับว่าจะมีจังไดแน่ครับผม โอเคครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับข้างในมีอย่างแน่ โอ้นี่มีเฟื่องมันสิมาใหญ่ฟางแล้วจะเบิ่งอีกคลิปนึงนะครับใหญ่ฟางเสี่ยจ่อย กับเสี่ยว่างมาใหญ่ฟางนะครับ งัวมีจักตัวเนาะ มีใครอยู่บ่เนาะนี่มาเบิ่งครับงัวงาม สวัสดีครับเสี่ยจ่อยครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้งัวงามหลายเนาะ
โอ้ย งามเนาะ
โอ้ คืออยู่เนี่ยโอ้ เอาเบิ่งตัวแรกเลยพี่น้องตัวน้อยลูกมันมาเนี่ย
ลูก
ตัวเถิกว่ะ
แม่
โอ้ งองามคู่ตัวนี้ ไอ้งองามมากแต่ว่า นี่ตัวแม่ปะเนี่ย
แม่แม่ว่าอะไร
อันนี้ พันยังก่อนตัวนี้เขาเอิ้น งอแดงตัวนี้
ลูก KF31
KF31 ว่ะโอ้ ซื้อแน่นมาในราคาเท่าไหร่บอกได้บ่เนี่ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้
มันประมาณออก
วาย
ตาม
สามได้บ่
สถานเสียว่าง
ต้องถามเสียบ้างนะครับพี่น้องเขาว่าอันนี้น้องแล้วครับผม ไอ้กำลังมานะครับเดี๋ยวว่าไปยังครับ พาไปมาชมกัน ตัวนี้ก็ลูกของตัวนี้บ่เลยยังไง
แม่แล้วลูกอันนี้ลูกเอียงมุกขอพันมาหู
โอ้ เบิ่งไกลด้วยพี่น้องโอ้งามเลย โอ้ โบซื้อยัง ตั้งซื้อไป
โมโหกัน
ว้าย
คือแม่เขาโมโหคือ
อ๋อตัวนี้ล่ะกำลังสนเข้าไหมบ่เนี่ย
ตัวไหน
นี่ เสียกสนเข้าไหมบ่
แม่
โอ้งาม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  เฮ้ย โอ้ขางามโค้งดีเลย ในท้องมีลูกบ่จอย
นี่
นี่บ่ โอ้ มีไว้พี่น้อง
มันน่าตรวจเลย
ฮะ
บ้านตรวจ
ตั้งตัว
ถ้าเขาว่าเขาผสมแล้วมันบัก
อืม
ที่ไหน
อืม เดี๋ยวเอาออกไปทางนอกเทียบบ่หรือวางไหนบ่ได้ไปมันนี่
มันบอกยางทาง
อย่างแท่นี้เนาะ เออ ไม่คอกคือสะอาดดีแท้คอกแม่
คลิปปีชั่วโมง
ขี่ซื้อมือได้ป่ะสะอาดเนาะ
เก็บออกชั่วโมง
อืม
เอาตัวแรก
เอาไปใส่ต้นไม้ต้นหยังเนาะ
นี่ของทั้งหมด
อืม โอ้งามโอ้หูแม่พี่น้อง หูงามดีเว้ย หูมัน เออเบิ่งขามันเบิ่งให้หมดได้พี่น้อง โอ้งาม อันนี้คือจังลูกมันหน้าตาคล้ายกันนี่ ตัวนี้ตัวเฮอก็ตัวนี้ขาแม่ หูกันยาวเนาะ
แม่ให้กัน
เบิ่งขาหลังแม่ ตัวแม่บ่
กับแม่เด็ก
โอ้ งามเลย สิสูงเลยเนาะวงใหญ่ขึ้นไปนี่ แม่พันธุ์เลยล่ะ
อันนี้ออกว่าแม่
ตัวนี้เท่ากับหมูพี่น้องนี่
ออกว่าแม่เป็น
อ๋อเดี๋ยวก็เนี่ย
12 สิงหา
12 สิงหา เอองามดีด้วยตัวนี้เนาะ เออ งามดีงามดีงามดี ขามันไหม
ต้นตะเขาเลยคน
ตัวนี้แล้วหูคว่ำเนาะ เออ
มีน้ำเผาเลยแต่หน่อย
ซื้อยังวะตั้งซื้อไว้
องุ่น
องุ่น หอมบ่หอมบ่
เนาะองุ่น
กินไหมบ่ องุ่นองุ่น
น้ำใจ
กินวะเนี่ย โอ้โหแม่ งามดีเว้ย มานี่มานี่มานี่
กินไหมว่าใครอยู่กันเลย
โอ้ย ขึ้นอยากแท้ก็หลังไหมเคยมาหลังอ่านบ่เอิ้น
เนี่ยหลังมัน
คล้ายๆนี่ได้ไหมโอ้ งามเลยละ
อ๋อแค่ไหนใช่ไหม
จาก
ก็ที่ใหญ่ไปใส่ความหมาย แล้วข้างหน้าข้างหลังอยู่เนี่ย
ไงไปนี่ไปพุ่นเบิ่งเลย
เดี๋ยว
มาถามเบิ่ง โอ้ตัวนี้ง่ายขึ้นเนอะพี่น้องสนใจเด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้เด้อ ราคาน่ะจับต้องกันได้คุณน่ะสายตามันไหม โอ้ งาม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  คือพี่น้อง ว่าอาหารเขาให้ว่าอาหารนำบ่นี่ ใจ ให้ว่าอาหารนำบ่ ให้ว่าอาหารนำบ่นี่ รวมกันเนาะ ถ้าได้ให้บ่ตอนนี้5 โมง อ๋อ โอ้งามอยู่พี่น้อง นี่ตัวนี้ก็มีลูกด้วยพี่น้อง สนใจได้พี่น้องสนใจเด้อ ใหญ่จักหน่อย โอเคครับ เดี๋ยว ให้มาเบื้องต้นให้อาหารด้วยพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดให้แซ่บบ่เนาะพี่น้องโอ้ตัวนั้น ผมว่าแม่นตัวผูกไปแล้วนี่ตัวนี้ ว่ามันเรียกไหม แซ่บเลย
ตอนนี้ไหม
นักว่ะ โอ้ ไปกินไปน่ะ โอ้ งัวงาม มันจะเป็นยังไงเรื่องอาหารนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่การติดตามรับชมนะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม โอ้ย กินอาหารมาแล้ว กินแม่ กินแม่ กินหัวอาหาร มันตื่นเลยจ้ะ มันตื่นเลยเนี่ย กินจนหมดเลย เอา พูดสิออกแล้ว กินแล้วก็ขี้ตัวเจ้าที่นี่ ไม่อยาก ไม่อยาก อันนี้งามอยู่นี่ กินลงไป ตัวนี้ก็ โอ้ งามอยู่ตัวนี้ แฮงคำแฮงงามตัวนี้ กินลงไป กินลงไป นี่ครับ การกินอาหาร